จังหวัดกระบี่ขับเคลื่อนปฏิบัติการกระบี่สแตดดี้ขจัดความยากจนรวมถึงพัฒนาคน เน้นพุ่งเป้าเพื่อต้องการพัฒนาให้ประชาชน ที่เป็นกลุ่มครัวเรือนเป้าหมาย รอดพ้นจากความยากจนตามเกณฑ์ที่ได้กำหนดไว้ โดยได้อาศัยหลัก4ทอในการขับเคลื่อนวิเคราะห์ทรัพยากรของครัวเรือนเป้าหมาย ทัศนคติของบุคคลในครัวเรือน ทักษะและองค์ความรู้มาเป็นองค์ประกอบในการช่วยเหลือ เพื่อให้ทั้งในส่วนภาครัฐและเอกชน บูรณาการช่วยเหลือแก้ไขปัญหาความยากจนทั้ง 5 มิติแก่ครัวเรือนเป้าหมาย
โครงการกระบี่ Steady นะครับเป็นโครงการที่ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่ท่านพุทธิพงศ์ศิริมาศท่านก็แจ้งมาให้ตรวจสอบข้อมูลสำหรับในส่วนของอำเภอเหนือคลองนะครับข้อมูลที่แจ้งมาจำนวนประมาณ190ครัวเรือนหลังจากที่เราได้จำนวนครัวเรือนแล้ววิเคราะห์โดยทีมปฏิบัติการตำบลนะครับก็จะได้ปัญหาในแต่ละครัวเรือนซึ่งปัญหาต่างๆเราก็นำมาเสนอในระดับอำเภอเพื่อที่จะแก้ไขปัญหาในส่วนที่อำเภอสามารถแก้ไขปัญหาได้เองก็ใช้เครือข่ายส่วนราชการปกครองทั้งท้องที่ท้องถิ่นและส่วนราชการต่างๆในพื้นที่เข้าไปช่วยเหลือแต่ในส่วนไหนที่เกินขีดกำลังความสามารถของทางอำเภอนะครับก็จะเสนอหน่วยงานจังหวัดเข้ามาช่วยเหลือนะครับ
ผมได้รับมอบหมายจากผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่และนายอำเภอและท่านกำนันนะครับตามมาดูแลความเป็นอยู่ของครอบครัวของนายอุไรพรย่ำยิ่งและพร้อมกับลูกๆหลานๆทั้งหมดเบื้องต้นในการให้ความเป็นอยู่นะครับทางผู้ว่าราชการจังหวัดนะก็ดูแลเรื่องไฟฟ้าเมื่อก่อนก็ไฟฟ้าเนี่ยขาดการใช้จ่ายมาเป็นเวลา6 เดือนทางผู้ว่าราชการจังหวัดก็ดูแลทั้งหมดให้ค่าใช้จ่ายแล้วก็ทางเกษตรอำเภอก็ได้ดูแลเบื้องต้นเกี่ยวกับพันธุ์พืชให้มาปลูกส่งเสริมในด้านการเกษตรเรื่องที่ดินทำกินนะครับก็ได้รับจากกรมพัฒนาที่ดินของจังหวัดเข้ามาจัดสรรที่ดินกินให้2 ไร่เศษการเล่าเรียนก็ทางผู้มีอุปการะคุณก็ได้ส่งเสริมในการเล่าเรียนให้เรียนต่อจนจบปริญญา3 คนแล้วก็ด้านดูแลสุขภาพทางผมฐานะเป็นผู้ใหญ่บ้านก็ช่วยดูแลในการส่งเสริมเข้าไปที่โรงพยาบาลเหนือคลองนะครับและพร้อมให้ทางอสม.ที่เป็นพี่เลี้ยงของหมู่4บ้านท่านุ่นได้มาเข้ามาดูแลเรื่องการสุขภาพพร้อมกับทีมงานของสตรีของหมู่4บ้านท่านุ่นเข้ามาดูแลเรื่องการเป็นอยู่นะครับ
เคยขาดโรงเรียนตอนนี้ไม่ขาดโรงเรียนแล้วแม่บอกว่าตื่นตั้งแต่ตี 5ใช่
จังหวัดนะครับแล้วก็ท่านกำนันก็เป็นผู้ให้การสนับสนุนดูแลในเบื้องต้น
ตอนนี้ได้รับความช่วยเหลือก็คือด้านการศึกษาของน้องและก็ของหนูค่ะ ก็คือคุณหญิงลลิดาก็จะส่งเรียนจนจบ แล้วก็สองก็คือคุณลุงชวนค่ะ มาต่อเติมบ้าน แล้วก็ให้เครื่องอุปโภคบริโภคค่ะ แล้วก็ให้แพะด้วย ตอนนี้อาชีพมีเพิ่มขึ้นค่ะ พี่ที่จัดหางานค่ะ เขาได้ช่วยเหลือก็คือพาไปทำงานค่ะ มีงานมีหน่วยงานติดต่อมา ก็รู้สึกดีแล้วก็อยากจะขอบคุณกับทุกหน่วยงานค่ะ ทั้งภาครัฐและเอกชนค่ะ ที่ช่วยเหลือครอบครัวหนู คือตอนนี้ความเป็นอยู่คือดีขึ้นมากค่ะ
โครงการนี้เนี่ยก็ ของกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ระดับจังหวัดนั้นก็คือผู้ว่าการจังหวัดท่านก็เป็นผู้ขับเคลื่อนแล้วก็การขับเคลื่อนเรื่องนี้เนี่ยทางท่านพช.ท่านสงัดเนี่ยนะครับในจังหวัดกระบี่ท่านก็รับผิดชอบท่านก็ได้ประสานมาสำหรับครัวเรือนที่เราเริ่มเข้ามาเนี่ยก็มีอยู่2ครัวแล้วนะครับ ครัวเรือนของคุณอุไรพรเนี่ยนะครับเราจะช่วยหนึ่งเนี่ยบ้านที่มันชำรุดทรุดโทรมเราก็ไปแก้ไขให้มีปรับปรุงที่อยู่อาศัยให้เรียบร้อยนอกเหนือจากนั้นแล้วลูกของเขา2คนก็รับเข้ามาฝึกงานที่ฟาร์มแพะเพื่อในอนาคตเนี่ยนะครับเขาจะไปทำการเลี้ยงสัตว์เลี้ยงแพะเพราะฉะนั้นนี่ก็ผมก็รับปากว่าให้ลูกเขามาฝึกให้ดีผมจะให้แพะเขาไป10แม่ที่ตั้งท้องแล้วพอไปถึงเนี่ยอีกสัก3เดือนก็คลอดแล้วให้เขาเลี้ยงลูกแพะไป และแพะ10ตัวนี้ที่คืนมาแล้วเนี่ยเราก็จะให้ผสมพันธุ์อีกทีหนึ่งแล้วพอตั้งท้องแล้วเราก็จะได้แจกไปให้ครัวเรือนที่2ที่3ที่4หากเราทำได้นี่นะครับในปีนี้เนี่ยเราก็ขยายไปไม่หยุดยั้งเลยขึ้นอยู่กับความสามารถและขึ้นอยู่กับความร่วมมือของครัวเรือนที่เราไปช่วยเหลือ
ตั้งแต่ผมมารับตำแหน่งเนี่ยผมก็จัดโครงสร้างของสจพ.จังหวัดในระดับปฏิบัติเนี่ยถึง 9 สจพ.แล้วก็เอาข้อมูลจาก TPMAP ซึ่งได้จากสภาพัฒน์ของกระบี่นี่ในปี 62 นี่มี 7,000 กว่า เราก็ให้ทางอำเภอแล้วก็เทศบาลเมืองเนี่ยรีเช็คต่อมาภายหลังปี 65 เนี่ยเขาปรับข้อมูล TPMAP เพิ่มขึ้นไปเป็น 8,111 โดยเรามีทีมปฏิบัติการ 55 แห่ง แล้วก็มีทีมพี่เลี้ยงอีก 147 ทีม ในขณะเดียวกันเนี่ยเราก็พยายามอบรมทบทวนให้คณะกรรมการหมู่บ้านเข้ามามีบทบาทในการที่จะรับช่วงต่อจากทีมพี่เลี้ยงนะครับ เพราะผมเชื่ออย่างเดียวว่าคนที่จะอยู่กับกลุ่มเปราะบางเนี่ยก็คือคณะกรรมการหมู่บ้าน ผมก็จะส่งให้ทีมพี่เลี้ยงทีมปฏิบัติการเนี่ยภายหลังที่ดำเนินการช่วยเหลืออะไรแล้วเนี่ยก็จะส่งมอบต่อให้กับคณะกรรมการหมู่บ้านเพื่อดูแลตลอดชีวิต ในขณะเดียวเราก็จะตั้ง กองทุน สงเคราะห์ในเรื่องนี้คือกองทุนกระบี่ Steady หรือว่ากระบี่มั่นคง แล้วก็ให้เรื่องนี้สร้างความรับรู้ไปในทุกภาคส่วน ดันให้เป็นวาระจังหวัด มันก็สร้างการมีส่วนร่วมให้กับพี่น้องประชาชนที่ว่าอยู่ในระดับที่ว่าสามารถให้ความช่วยเหลือกับกลุ่มเปราะบางเหล่านี้ได้ มันก็เลยมาเป็นการบูรณาการร่วมกันระหว่างภาครัฐ ภาคเอกชน และประชาชน ในการให้ช่วยเหลือประชาชนกลุ่มเปราะบาง ซึ่งผมว่ามันจะสร้างความยั่งยืน โดยที่ว่าของจังหวัดกระบี่เนี่ยผมเน้นย้ำในเรื่องของเราจะสอนให้กลุ่มเปราะบางเหล่านี้รู้จักวิธีหาปลา เขาสามารถมีความยั่งยืนในการดำรงชีวิต ในการที่ว่าจะมุ่งมั่นพัฒนาตัวเองต่อไปได้นะครับ